ลูกหลานมาหานี่ หมุนเด้อแม่เด้อ เป็นยังไง เป็นไรร้องไห้
ที่แรงนะ
บอกลูกหลานได้รู้ด้วย
มันการเซ็น
ทูบก็สั่นเลย
ไม่ไหวอย่างนี้สูงนะครับจริง ไปทูบยังไม่ได้ปักเลยนะครับทูบอยู่กับมือเลยครับ แต่ที่ที่ เอฟ ซี คนลุกคนลุกนะครับคนลุก แม่ยาสบายทองเข้ามาแรงมาก
แม่ขอปักให้
เออแม่แม่ผมมองขึ้นมาด้วยนะ
ถูกแม่ เชิญแม่เด้อกดเราไม่รู้หรอก
เจ้ามาไม่ได้ลบหลู่เด้อจ้ะ
เออลูกไม่ได้มาลบดูแล้ว
ใครเนาะเข้ามานี่เจ้าแม่ตะเคียนทองบ่
แม่บอก
แม่บอกเข้ามาแม่เลย
เป็นยังไงแม่ ทำไมแม่ดีใจหรือยังไง
แม่ดีใจ
เออลูกดีใจลูกหลานมาหา
แม่ดีใจ
โอ้ดีใจที่ลูกหลานมาหา
แม่ก็เขาให้โชคให้ลาบลูกหลานหน่อยลูกหลานมาหาเยอะแยะนี่ มาแต่ไกลด้วย ก็ไม่เคยมาหาแม่ด้วย มาครั้งแรกบอก ลูกหลานมาครั้งแรก
ขอโชคขอลาภจากแม่นี่แหละ
เออมาพึ่งพาอาศัยแม่มาคารวะแม่
ถ้าแม่ให้อีกก็จะมาเรื่อยๆนะ
เออถ้าแม่ให้ ก็จะมาคารวะแม่เรื่อยๆ
ขอโชคขอลาภ
ขอโชคขอลาภแม่หน่อย
แม่ตะเคียนด้วยครับ
เรียบร้อยเลย โมปิ้งเลย โมปิ้งเลยโมโมโม คนเจ้าจีจองเด้ง
อ่าจังสก
อืม ยังเคยแม่ โมหอย
เป็นยังไงเนาะพระอาจารย์ไม่ไหนปากกามีปากกาไหม
เอาเขียนให้หน่อย
ลูกช้างขอโชคขอลาภ เอาแม่ตะเคียน
เลขอะไรแม่
แม่ตะเคียนทอง
ไม่ไม่ไม่เห็นหรอกอย่างนั้น มองไม่เห็นมัน ดูไม่ออกเลย
เลขไหนเนาะน่ะนะ
ศูนย์หกเก้า
ให้เม็ดเดียวบอกว่าจะมีเลข สองตัวไหมมีอีกไหม
ของเม็ดเดียว
ฮะ
ตัวไม่มี
สักคู่เลยครับแม่
อ๋อไม่ออกแล้วนะ
ออกแล้วแม่ออกแล้วแป๊บเดียวเอง
แต่แล้ว เอฟ ซี นะครับเรามาดูข้างหน้านะครับอ่ะ แม่ไปแล้ว
ครั้งแรกเลย
เป็นยังไงบ้างท่านเข้ามาแรงมาก
เข้ามาแรงมาก
สัมผัสยังไงบ้างเมื่อกี้นี้
ก็ แม่เข้ามาก็แกไม่พูดเนาะ แกก็มาก็มีแต่ร้องไห้อย่างเดียวเนาะแกไม่ได้พูด เหมือนแกดีใจมากหรือเปล่าว่ามันไม่มีใครมาไม่เคยมีใครมา
อืม สองสาม สองสามปีแล้วที่ไม่มีใครมา
เขาก็ไม่ได้
ก็เขาก็ไม่ได้พูดอะไรเนาะก็ ก็มีแต่ร้องไห้นะแม่เขามีแต่ร้องไห้เขาก็ไม่ได้พูดอะไร
อืม
แต่ว่าคือที่เห็นก็เขาให้แค่นี้แหละ
เป็นเลขอะไรเนาะนี่แม่
แต่ แต่ในในในที่ แม่เห็นเนาะ ตรงเนี้ยมันจะเป็นเลขแปด ตรงนี้ก็จะเป็นเลขแปดข้างล่างนี่ก็เป็นเลขเก้าเขาก็ให้แค่นี้เอง
แปดเก้า
คู่เดียวเน้นๆเลย
ใช่ ก็ไม่มีไม่มีเลขอื่นแต่ว่าเลขเก้ากับเลขหกตัวเดียวกันเนอะ
เก้าแปดหก
ตัวเดียวกัน
ก็จะเขียนเลขแปดที่นี่มันมาอันนี้กัน
อ๋อเหมือนสรุปแล้วไม่ให้แค่แปดเก้า
ครับ
ก็เขาให้แค่นี้ก็เห็นแค่นี้ด้วย
แปดเก้าคู่เดียวเน้นๆเลยแต่เก้าก็ระวังหกเนาะ
จ้ะ
กลับหัวไปด้วย
เห็นมือสั่นตั้งแต่จุดธูปแล้ว
อุ้ย คือมีอาการตั้งแต่ตอนที่มาแล้ว ก็เดินไปก็คือมันอยู่นิ่งไม่ได้นั่งนิ่งไม่ได้ก็คือจะเดินไป พอไปนั่งไหว้หลวงปู่ก็มีอาการคลื่นไส้ก็เลยเดินออกมา แต่ที่จริงมันก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอก
ครับ
ก็มีอาการแบบคลื่นไส้มากเลย
ครับ
ไม่อยากจะเข้า อยากจะสื่อ
ใช่
แบบว่าแม่
แรงแรงมากเลยเนาะ
เคยมา
แรงมาก
แม่คารวะแกแหละเขามา
คนลุกมันกินแรงไหม
เจ้าแม่ตะเคียนทอง
แม่ตะเคียนทองแม่
ดีใจดีใจที่แม่มาเยี่ยมครับ
อันนี้มา
ก็เลยดีใจ
ถูกตามฉบับเนาะมามีมีใบอันนี้
ลองลองเขียนใหม่แบบชัดๆไหมเผื่อว่าใครอยากจะเอาไปเสี่ยงโชคเนาะ
อืม
อันนี้อันนี้ก็
ชัด
ครับ
แล้วก็นี่ก็ชัดอยู่ก็ตีเอาเองก็ได้
เนาะเออเอาเอาตัวนี้เลยก็ได้เนาะ
เลขอะไรแม่พูดอีกครั้งหนึ่งก็ได้
อันนี้ก็แปดเก้าแม่ก็จะให้แปดเก้า
แปดเก้าตัวเดียวเลย
แต่ใครไปตีเป็นศูนย์ก็ได้
ใช่
ก็
ศูนย์
ไปตีเป็นเป็นเก้าเป็นหกก็ได้แล้วแต่อันนี้ก็ตามนี้เลย
แต่เรามอง
แล้วแต่
ดูเหมือนศูนย์หกเก้าเนาะ
เป็น
ศูนย์ก็ได้แปดก็ได้
คือตอนครับตอนนี้แก้ไขอะไรไม่ได้คือแม่ให้ตอนแม่ให้แม่เขียนให้เอง
จ้ะไม่ได้แก้ไขเลยคือแม่ให้แค่นี้ก็คือแค่นี้เลย
แม่ย่าเขียนให้แบบนี้ก็ให้ เอฟ ซี ไปตีเอานะคะ
ตีเอา
ตีเอา
มันหกศูนย์เก้า
แต่ว่าที่แน่ๆก็คือแปดเก้านะคะ
จ้ะ
เก้าหกศูนย์ก็ได้
มันศูนย์หกเก้าก็แล้วแต่นะครับ
ศูนย์เก้า
ก็ลองดูนะครับผม
แต่ที่แน่ๆก็คือเป็นแปดเก้าครับผมเป็นแปดเก้าครับที่เจ้าแม่ให้นะครับ
ครับแม่นิดร่างทรงมาครั้งแรกนะครับมาที่นี่
ครับ
บอกแล้วก็คือแปดเก้านะครับแต่ถ้าใครแปลเป็นอย่างอื่นก็ได้
จุดทูบยังไม่เสร็จเลย
อืมใช่ครับใช่
ใช่
เห็นอยู่ครับเมื่อกี้
เหมือนเขาอยากอยากเข้าคืออยากสื่ออะไร
อืมเป็นครั้งแรกใช่ไหมครับที่แม่ได้มาตรงนี้
ใช่เป็นครั้งแรกด้วยที่ที่มา เพราะว่าแม่ไม่ไม่ไม่เคยมาเนาะหนูไม่เคยมาที่นี่ด้วย
ครับ
ไม่เคยมา
เราไม่คิดว่าจะได้มาที่นี่ด้วยเนาะ
ทำบุญก็ไม่เคยได้กราบไหว้อะไรแกก็มาไหว้เฉยๆไม่ได้มีใบอันเนี้ยครูเออ
เพราะตั้งแต่เข้ามาก็มีอาการแล้ว
อืม
มีอาการแบบเหมือน มันควบคุมตัวเองไม่ได้น่ะ
อืม
เหมือน จะโอจะมีอาการอาเจียนก็บางทีก็จะมีอาการแบบ เหมือนมีธูปมีอะไรหอมๆมีน้ำอบมีอะไรลอยตาม
อ๋อ
ใช่เนี่ยมีกลิ่นแปลก
เขาตามมาตั้งแต่โน่นตั้งแต่บ้าน
ๆเออตามมาตั้งแต่บ้านแม่
อ่ะโอเคครับ
แม่นิดนะครับขอบคุณแม่นิดมากๆถ้าชอบทางวันนี้เข้างวดหน้าแม่ก็ต้องมาอีกนะครับ
อ่าสรุป
ต้องได้มาอีกแน่นอน
อ่าต้องมาอีกแน่นอนครับ ถ้างวดนี้เข้า
หน้าตามอีก เอฟ ซี พิมพ์เข้ามารอด้วยครับทุกคนนะครับ
ก็ เอฟ ซี ก็อย่าพลาดเลยนะครับผมเป็นครั้งแรกของแม่นิดที่ได้มาตรงนี้นะครับครั้งแรกสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
แม่นิดอยาก จะฝากอะไร เอฟ ซี ไหม
ตรงนี้นะครับผมกับ
แม่นิดเป็นร่าง
เจ้าย่าสบายทอง
มีอะไรจะฝาก เอฟ ซี ไหมครับวันนี้
นะครับ
เจ้าย่าสบายทองนะครับนะ
จะ แม่ก็
ฝากที่เลข
ฝากแค่เลข
อืม
แค่แนวทางแค่นั้นแหละ
ครับ
จ้ะ
ครับฝากที่เลขเนาะครับขอบคุณแม่นิดมากนะครับครับขอบคุณ
จ้ะ
เอฟ ซี ทุกท่านขอบคุณครับสวัสดีครับผม
กดติดตามกดรอไว้เลยนะครับ
เป็นเป็นเป็นร่างแม่ตะเคียนทองหมดอะไรอะไรหรือยังไง
เป็นเป็นเป็นแม่ตะเคียน
เป็นแม่ตะเคียน
จ้ะ
อ๋อเป็น
ใช่เป็นแม่ตะเคียน
เป็นแม่ตะเคียนครับ
แม่สบายทองเนาะ
แม่ตะเคียนสบายทอง
แม่นี่สวยนะแม่
เห็นไหม
อืม
เห็นแม่สวยมากเลย
ตอนไหน
โอ้โหเห็น
รูปท่านเลย
ใช่
หน้าตาท่านจะเป็นยังไง
แม่สบายทอง
ขนลุกเลย
อืม
ใช่ แม่ก็ คือแม่จะเป็นคนตัวขาวสวยสูง จะใส่ชุดสีส้มๆแดงๆ
ครับ
สวยมาก
ส้มแดงๆ
ใช่
นี่
สวยมากเลย
ส้มแดงๆนี่
ส้มแดง
ส้มไหนมีชุดไหนครับชุดที่
น่าจะเป็นส้มๆแดงๆ
นี่ส้มแดงๆเนี่ย
ส้มแดงอืม
โอ้ฝาก เอฟ ซี ด้วยครับ ถ้าใครมีโชคมีลาภ
ไม่ไม่
ฝากชุดด้วยครับ
แค่รวบแค่รวบ
สีส้มสีแดงครับ ฝาก เอฟ ซี ด้วยนะครับ
สวยมาก
ชุดแดงส้มแดง ชุดนี้ก็นะคะ
นี่ครับ
ชุดนี้
ฝาก เอฟ ซี ด้วยนะครับใครมีโชคมีลาภ
ในการรับชมนะครับมีโชคมีลาภด้วยกันนะครับสาธุสาธุ
เจ้าแม่สบายทองครับ
แม่สบายทองนะครับ
ก็ตามนั้นนะครับท่านผู้ชมเนาะได้ตัวเดียวนะครับผมเม็ดเดียวแปดเก้า
แม่ล่าง
นะครับหรือว่าจะตีเป็นตัวเองก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย